สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมช่องวัยรุ่นจอยไดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอะไรดีวะ มีคอมเมนต์มาคอมเมนต์ว่ากีตาร์ผมราคาเท่าไหร่นะครับ จะเป็นกีตาร์โปร่งตัวข้างหลังนี้นะครับ แต่ว่าผมเข้าไปตอบคอมเมนต์ไม่ได้นะครับ ไม่รู้มันไม่ขึ้นมา ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่เห็นคอมเมนต์ของพี่เขานะครับ ผมก็เลยมาทำเป็นคลิปตอบให้พี่เขาแล้วกัน <laughs> เผื่อมีคนอยากรู้มั้ง อยากรู้ปะ สวัสดีชาวจอยไดด้วย วันนี้พวกคุณจอยไดแล้วหรือยัง นี่คำนี้ สำหรับวันนี้ก็จะพามาดูกีตาร์ตัวแรกที่ผมซื้อนะ ถ้าเป็น เดี๋ยวพาไปดูครับ มาดูกีตาร์ตัวแรกนะครับ ที่ผมได้มานะครับ จะเป็นยี่ห้อนี้ครับ Fender หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แล้วผมได้มาในราคา 2,700 นะครับ อันนี้เป็นพ่อซื้อให้นะครับ ราคานี้ 2,700 ก็นี่ครับตัวแรกที่ผมหัดเล่นนะครับ 2,700 เรามาตัวต่อไปเป็นคีเวนนะครับ คีเวนทรง เขาเรียกว่าอะไรนะ ทรงร็อกอะ ทรง Ibanez อะ Ibanez หรืออะไรไม่รู้แหละ ไม่ค่อยรู้ ตัวนี้ผมได้มา 3,500 นะครับ ผมซื้อนานแล้วตัวนี้ แล้วก็มาเป็นคีเวนตัวนี้นะครับ รหัสจะเป็น CCD 20 นะครับ ตัวนี้เห็นไหม นี่ก็เป็น ตัวนี้ผมซื้อมา 4,800 นะครับ พร้อมตัวแอมป์ ตัวแอมป์นี้ 2,000 จะเป็นแอมป์ยี่ห้อนี้นะครับ ผมซื้อมา 2,000 เสียงดีมาก เสียงดีอยู่ครับ 2,000 แล้วก็กีตาร์ตัวนี้ 4,800 ผมซื้อมาพร้อมกันนะครับ 4,800 ก็จะประมาณนี้ของเล่นผม ที่ผมชอบเล่นนะครับ ไอ้ผมไม่ได้เล่นเก่งนะ แต่ว่าผมชอบกีตาร์นะครับ ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่าไม่ได้เล่นที่จะเก่ง ชอบสะสม เอาไง ชอบสะสมนะครับ ถึงมันถูกนะครับกีตาร์ แต่ว่าที่ผมมีมันถูก แต่ว่ามันก็มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ <laughs> เกี่ยวอะไรวะ มันจะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เพิ่งซื้อมานะครับ เป็นคาฮองนะครับ อะไรเนี่ย ไม่รู้นะ ใครอ่านออก จำยี่ห้อไม่ได้แล้ว อ่านไม่ออก แต่ว่าเป็นของค่าย CMC นะครับ แล้วก็ลำโพงบลูทูธไว้เปิดเวลาเล่นกีตาร์นะครับ ก็ ดังดีครับ ดังดีอยู่ ชอบมากครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ราคา ลืมบอกราคา ค่าห้องนี่อยู่ 1,290 บาทนะครับ 1,290 บาท ก็จะประมาณนี้นะครับ คืออยู่ในห้องของผมนะครับ ส่วนห้องผมก็มีแค่นี้ครับ มีที่นอนแล้วก็โต๊ะทำงานครับ มันก็จะรกๆหน่อยเนาะ ดูขยะอะไรยังไม่เก็บเลย <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับ มีแค่นี้ จบไปแล้วนะครับ การบอกราคากีตาร์นะ เผื่อมีคนสน ประมาณนี้แหละ ก็ไม่รู้ดิ ไม่มีอะไรทำ ว่าง <laughs> นะครับผม สามตัว แต่ว่าผมอะมีกีตาร์อีกตัวหนึ่ง มันจะเป็นของอะไรนี่แหละ ซื้อมา 1,000 กว่าบาท เป็นกีตาร์ไฟสีขาวดำ แล้วก็เบสตัวหนึ่ง เบสนี่จะอยู่บ้านเพื่อน แล้วก็กีตาร์ที่ผมพูดมาเมื่อกี้สีขาวดำอะอยู่บ้านเพื่อนเหมือนกัน อันนั้นเขายืมไปนะครับ แต่ว่าเขายังไม่เอามาคืนผมเลย นี่ก็เพื่อนสมัยเรียนนั้นแหละ ยืมไปจะปี 2 ปีละ ยังไม่คืนเลย ไม่รู้อยู่ไหนทุกวันนี้ แล้วก็เบสนี่อยู่บ้านเพื่อน แต่ว่ายังไม่ได้ไปเอามานะครับ เบสนี่เขาให้มานะครับ ให้มาแบบเป็นซากนะ แต่ว่าผมมาซ่อมเอา เล่นได้ ใช้ได้ด้วย ทำสีใหม่ด้วย ครับเบส แต่ว่าผมอยู่บ้านเพื่อนไม่ได้เอามานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ที่ผมใช้เล่นนะครับ อันนี้ก็ ส่วนนี้ก็ นี่ครับ เห็นเนาะ ไอ้แดงๆเนี่ย อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์กีตาร์นะครับ มันเป็นเสียงแตกนะ ที่ใครๆก็ชอบกันนะครับ มีก้อนเดียวครับ ก็เอาไว้หัดเล่นนะครับ ไม่ได้ไปออกงานที่ไหนครับ เล่นเพื่อความชอบเฉยๆครับ กีตาร์แต่ละตัวผมก็ตามที่บอกไปนะครับ ราคาก็จะประมาณนั้น ราคาไม่แพงมากครับ แต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจครับ <laughs> ซื้อเองทั้งหมดครับ <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตัวกีตาร์โปร่งเนี่ย อันนี้เนี่ย อันนี้พ่อซื้อให้เป็นวันเกิดนะ แต่สองตัวข้างหลังอะผมซื้อเองนะครับ ความชอบล้วนๆครับ ที่ซื้อมาเนี่ย มีใครชอบแบบผมปะ เก็บไว้ นี่ก็จะเป็นสายแจ็ค แจ็ค แล้วก็อะแดปเตอร์ ก็เนี่ย อะไรนะ นาฬิกา นี่เป็นเวลา 4 ทุ่ม 1 นาทีแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากครับ ครับ ก็ฝากวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่า ดึกแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วก็ฝากกดติดตามช่องวัยรุ่นจอยไดนะครับ อยากให้มันถึง 1,000 ซับไวๆอ่ะ ฝากติดตามด้วยนะ พี่น้องจอยไดทุกท่าน นี่ไม่มีอะไรมากครับ แค่จะมาบอกราคากีตาร์เฉยๆนะครับ ไม่มีสาระไม่มีอะไรเลย สาระก็จะอยู่ที่ตรงกีตาร์นะครับ ครับวันนี้ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปผมด้วย ก็ขอบคุณครับ